สำหรับในการเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับมันก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่สามอย่างนะครับที่อาจารย์หรือผู้เขียนจะต้องให้ความสำคัญกับมันนะครับอันที่หนึ่งเรื่องของความถูกต้องทางวิชาการซึ่งหนีไม่พ้นครับการประเมินหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยนะครับความถูกต้องทางวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในกรณีที่อาจารย์จะผ่านตำแหน่งทางวิชาการหรือเปล่าความถูกต้องของวิชาการเป็นสิ่งที่สำคัญในกรณีของหนังสืออ่านทั่วไปอันนี้ก็มีความสำคัญครับเนื่องจากว่าถ้าเราพิมพ์หนังสือแล้วความถูกต้องทางวิชาการเราไม่ถูกต้องเนี่ยเท่ากับเราสอนหรือเราถ่ายทอดในสิ่งที่ผิดไป ซึ่งสิ่งนี้นะครับจะทำให้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในการเขียนหนังสือนะครับฉะนั้นเรื่องของความถูกต้องทางวิชาการคือปัจจัยสำคัญที่หนึ่งในการที่จะต้องเขียนอันที่สองเรื่องของการใช้ภาษา หนีไม่พ้นครับอาจารย์อาจารย์เขียนหนังสือเนี่ยเป็นภาษาไทยฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนหนังสือภาษาไทยเนี่ยเราก็ต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามหลักวิชาการของการใช้ภาษาไทยปัญหาที่เราเจอกันบ่อยที่สุดในการเขียนหนังสือก็คือการที่ผู้เขียนเนี่ยเอาภาษาพูดมาใส่ในหนังสือ ซึ่งหนังสือเนี่ยควรจะเป็นภาษาเขียนนะครับแน่นอนครับบางครั้งเราก็อาจจะลืมไปแล้วว่าแกรมมาหรือไวยากรณ์ไทยในอดีตที่เราเรียนมามันเป็นยังไงสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางสำนักพิมพ์เองเนี่ยก็มองเห็นปัญหาและเราก็ให้ความสำคัญเราจะพยายามช่วยในการปรับภาษาช่วยในการเสนอให้อาจารย์เนี่ยมีการแก้ไขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบางครั้งเนี่ยหลังจากที่เรานำเสนอไปทางทีมอาจารย์ก็อาจจะต้องเป็นผู้ที่จะดำเนินการแก้ไขในส่วนของทั้งหมดของหนังสือเองแต่เราจะพยายามคอยช่วยสกรีนในส่วนที่สามเรื่องของการจัดรูปแบบและองค์ประกอบของหนังสือนะครับ ในการเขียนหนังสือหรือในการสร้างหนังสือขึ้นมานะครับหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญที่ครบถ้วนองค์ประกอบที่สำคัญของหนังสือจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับเมื่อเราพลิกหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มนะครับสิ่งที่เราจะเห็นแรกเริ่มก็คือหน้าปกนะครับในส่วนของหน้าปกหนังสือเนี่ยจะประกอบไปด้วยชื่อของหนังสือนะครับและชื่อของผู้แต่งรวมถึงอาจจะมีชื่อของสำนักพิมพ์และปีพศที่จัดพิมพ์หนังสือเล่มนั้นขยับเข้ามาจากหน้าปกหนังสือนะครับก็จะเป็นส่วนของหน้าที่เราเรียกว่าหน้าข้อมูลทางสารบัญซึ่งเป็นข้อมูลที่บ่งบอกถึงที่มาที่ไปหรือรายละเอียดของหนังสือไม่ว่าจะเป็นคำค้นทางห้องสมุดเลข ไอ เอส บี เอ็น ชื่อผู้แต่งชื่อผู้เขียนชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์จำนวนที่พิมพ์ปีที่พิมพ์ซึ่งหน้านี้เนี่ยปกติแล้วเวลาส่งหนังสือให้กับสำนักพิมพ์ผู้แต่งไม่มีความจำเป็นต้องทำนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของสำนักพิมพ์ที่จะต้องทำหลังจากที่หนังสือเล่มนั้นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าหนังสือเล่มนี้ถูกพิมพ์โดยผู้แต่งเองหรือผู้เขียนเองเนี่ยพิมพ์เองหน้านี้ก็มักเป็นหน้าหนึ่งที่เราพบว่าอาจจะเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้เพราะผู้เขียนมักจะลืมหรือบางครั้งข้อมูลไม่ครบถ้วนถัดมาจากหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของคำนำ กิตติกรรมประกาศนะครับซึ่งเป็นหน้าที่จะเป็นเมสเสจระหว่างผู้แต่งไปสู่ผู้อ่านหรือเป็นหน้าที่ผู้แต่งต้องการจะขอบคุณผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผู้ที่สนับสนุนการผลิตหนังสือเล่มนี้ออกมาต่อมาก็จะเป็นส่วนของสารบัญก็จะเริ่มจากสารบัญเนื้อหาสารบัญผู้ภาพแล้วก็สารบัญตาราง ในส่วนของสารบัญเนี่ยนะครับสิ่งที่เรานำเสนอและเราอยากจะพูดเสมอก็คืออยากจะให้ผู้แต่งเนี่ยเขียนสารบัญให้มีความละเอียดนะครับไม่ใช่เขียนแค่บทที่หนึ่งเรื่องอะไรบทที่สองเรื่องอะไรหรือบทที่สามเรื่องอะไรควรจะต้องมี detail เพิ่มเติมด้วยในส่วนของรูปภาพและตารางเนี่ยนะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ในกรณีที่มีนะครับชื่อของรูปภาพและตารางเนี่ยจะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับที่อยู่ในเนื้อหาอันนี้ก็คือเป็นส่วนขององค์ประกอบส่วนต้นหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่เนื้อหานะครับในส่วนของเนื้อหาก็จะมีกี่บทก็แล้วแต่ที่อาจารย์จะมีในแต่ละเนื้อหาในแต่ละบทเนี่ยนะครับอาจจะมีเอกสารอ้างอิงของแต่ละบทเลยก็ได้หรือจะมีเอกสารอ้างอิงรวมอยู่ตอนท้ายเล่มก็ได้ทั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณของเอกสารอ้างอิงที่อาจารย์ใช้ ถ้าในแต่ละบทอาจารย์มีจำนวนของเอกสารอ้างอิงเยอะเราก็จะแนะนำให้อาจารย์เนี่ยเอาเอกสารอ้างอิงเนี่ยมาใส่ในท้ายแต่ละบทหมดจากเนื้อหาก็จะเป็นส่วนตอนท้ายของหนังสือนะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนของดัชนีหรือ Index นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีที่เราทำเนี่ยส่วนของดัชนีกับ Index เนี่ยจะเป็นส่วนท้ายที่เราจะทำละเพราะเป็นเป็นสิ่งที่จะทำหลังจากที่เนื้อหาเนี่ยพิมพ์เรียบร้อยจัดหน้าเรียบร้อยแล้วเราจะรู้ว่าแต่ละคำนะครับที่เราต้องการจะสืบค้นเนี่ยมันอยู่ในส่วนของหน้าไหนหรืออยู่นะครับที่เราจะใช้ถัดจากดัชนีหรือ Index แล้วเนี่ยนะครับในส่วนของปิดท้ายเนี่ยนะครับในกรณีที่อาจารย์เนี่ยเขียนหนังสือเพื่อขอตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยเราเนี่ยอยากจะเสนอให้อาจารย์เนี่ยมีการรวบรวมหรือดึงเอาเอกสารอ้างอิงเนี่ยที่เป็นผลงานวิชาการของอาจารย์เองเนี่ยที่อ้างอิงในแต่ละบทเนี่ยมารวมไว้ตอนท้ายแล้วก็เป็นการนำเสนอว่านี่คือผลงานทางวิชาการของอาจารย์ที่ใช้ประกอบในการเขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งการที่ทำอย่างนี้เนี่ยครับมันจะทำให้ความมั่นใจของผู้อ่านเนี่ยเขาเห็นแล้วเขามีความมั่นใจได้เลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเกิดจากองค์ความรู้ส่วนหนึ่งของงานวิจัยอาจารย์จริงๆอันนี้ก็คือเป็นภาพขององค์ประกอบโดยทั่วไปในกรณีที่อาจารย์ส่งหนังสือมาให้สำนักพิมพ์พิจารณาจัดพิมพ์อาจารย์ยังไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องจัดรูปหน้าหรืออะไรก่อนอาจารย์ทำเหมือนรายงานการวิจัยธรรมดาเลยก็มีแค่เรื่องหัวข้อแล้วก็เนื้อหาเนื้อหาเนื้อหาหลังจากที่เราประเมินคุณค่าทางวิชาการผ่านแล้วเราประเมินการใช้ภาษาเราแก้ไขอะไรเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของสำนักพิมพ์เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ดำเนินการจัด artwork ให้และเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางสำนักพิมพ์พบว่าหัวข้อไหนที่มันขาดไปนะครับทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็จะช่วยหรือจะบอกทางอาจารย์ว่าอ้าวอาจารย์อาจารย์ยังไม่ได้มีหน้ากิจกรรมประกาศอาจารย์จะมีไหมนะครับอันนี้คือเป็นการช่วยกันเช็คนะครับซึ่งเป็นข้อดีของการจัดพิมพ์กับสำนักพิมพ์เรานะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมที่อาจารย์ต้องคิดถึงเมื่อการเขียนหนังสือสักหนึ่งเล่ม นอกเหนือจากความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ในการจัดพิมพ์หนังสือแล้วเนี่ยทางสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเนี่ยยังให้ความสำคัญกับการจัดจำหน่ายด้วยโดยที่แพลตฟอร์มอันดับหนึ่งที่เราจัดจำหน่ายในรูปแบบแรกที่เราจัดก็คือเป็นรูปแบบของ e-book นอกจากนั้นก็จะมีการจัดพิมพ์ในรูปแบบที่เป็น hard copy ช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยนอกจากช่องทางที่เราฝากผ่านศูนย์หนังสือร้านหนังสือในประเทศแล้วเนี่ยเรายังมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ในรูปแบบของออนไลน์อีกหลายช่องทางน่าจะมากกว่าสิบช่องทางนะครับรวมถึงการจัดจำหน่ายที่ไปสู่ต่างประเทศด้วยเราพิมพ์หนังสือเนี่ยไม่ใช่เฉพาะหนังสือภาษาไทยนะครับเรามีหนังสือภาษาอังกฤษเราจัดพิมพ์หนังสือภาษาเวียดนามเราก็จัดพิมพ์เพื่อที่จะเป็นการสร้างความหลากหลายของหนังสือที่พิมพ์มาจากสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ฉะนั้นเมื่อท่านคิดจะพิมพ์หนังสือคิดถึงสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับลองโทรมาติดต่อทาง Facebook หรือ Message มาสำนักพิมพ์เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มีโอกาสในการจัดพิมพ์แล้วก็จัดจำหน่ายหนังสือของทุกท่านขอบคุณมากครับ